สวัสดีค่ะ พบกับพี่แก้วนะคะใน Fastduang Community ของคนชอบดูดวง ดวงเด่นแม่นยำทันใจต้อง Fastduang ค่ะ และแน่นอนนะคะก็เป็นเรียกว่าเป็นธรรมเนียมแล้วกันเนาะของ Fastduang นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงชะตาครึ่งเดือนแรกนะคะของเดือนเมษายนก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เป็น part ที่ 1 ค่ะ ลัคนาราศีเมษนะคะ จนถึงลัคนาราศีกันย์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนจะเป็นยังไง ติดตามรับฟังกันเลยนะคะดวงชะตาลัคนาราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ดวงชะตาเป็นยังไงบ้าง เรื่องการงานก่อนเลยค่ะ เรื่องการงานเนี่ยนะคะ ขอให้ทำงานด้วยความขยันตั้งใจ ขยันตั้งใจเอาไว้เลย เพราะว่าการทำงานมันยังพอที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนขยับเดินหน้าไปได้ แต่ว่าเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของการเจรจาค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกการติดต่อเจรจาจะมีปัญหาติดขัดสักหน่อยนะคะ เรื่องการเงินเงินได้มาจ่ายไปได้มาใช้ไปค่ะ เพราะว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเป็นช่วงของรายจ่ายหรือมีรายจ่ายมากนั่นเอง เรื่องความรักคนที่ยังโสดนะคะ ครึ่งเดือนแรกอย่าเพิ่งคบใคร อยู่เป็นโสดตัวคนเดียวแบบนี้แหละค่ะ ตัวปลิวๆสบายใจสบายกายกว่าเยอะเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปตัดสินใจคบใครหรือลงเอยกับใครในช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องที่ทำให้ปวดหัวค่ะ สุขภาพนะคะ จะมีอาการอ่อนเปลี้ยเพลียแรงค่ะ อ่อนล้าหมดแรงหมดกำลังกายหมดกำลังใจนะคะ ก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอสักนิดหนึ่งสำหรับมงคลเสริมลัคนาราศีค่ะการเงินมีแต่รายจ่ายถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเรามาเสริมเรื่องการเงินกันหน่อยนะคะ ลัคนาราศีเมษควรจะทำบุญด้วยเงินสดค่ะ จะช่วยเสริมดวงชะตาในเรื่องการเงินได้ค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เรื่องการงานธุรกิจการงานที่ตั้งใจทำมาตลอด ทุ่มเททำมาตลอดนะคะทำอย่างใจสู้ต่อสู้มาตลอดในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนี้แหละค่ะ จะเป็นช่วงของความสำเร็จของธุรกิจและงานที่ทำนะคะ เรื่องการเงิน 1-10 เมษายนค่ะ จะมีการลงทุนไปกับเรื่องของการงาน บางคนอาจจะมีการลงทุนเปิด product ใหม่ ลงทุนในธุรกิจใหม่ ลงทุนในสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือเป็นการลงทุนไปกับธุรกิจการค้าก็ได้ เรื่องความรักค่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ คนรักจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรืออาจจะมีปัญหาบางอย่าง ปัญหาความเครียดนะคะ ไม่สบายกายไม่สบายใจ เอาเป็นว่าเป็นช่วงที่คนรักมีปัญหา เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรก ดูแลใส่ใจคนรักให้ดีให้มากเป็นพิเศษด้วยนะคะ มงคลเสริมลัคนาราศีค่ะ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกทำอารมณ์ดีๆค่ะ ยิ้มแย้มอย่าไปทะเลาะกับใคร อย่าไปมีปัญหากับใคร ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวสวยๆนะคะ จะได้รับทรัพย์รับโชคดีค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีมิถุน ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ดวงชะตาจะเป็นยังไงมารับฟังเลยค่ะ เรื่องการงานครึ่งเดือนแรกก็เอาเป็นว่าสงกรานต์เกือบๆเนี่ยมันเป็นช่วงหยุดสงกรานต์พอดีในช่วงครึ่งเดือนแรกมันก็คล่อมๆหน่อยถูกไหมคะ13 14 15เนี่ยนะจะมีงานเข้ามาให้ทำมากมายนะคะต้องทำงานต้องรับผิดชอบการงานมากมายหลายอย่างแปลว่าช่วงก่อนสงกรานต์นี่งานเข้านะก็ต้องทำยังไงคะตั้งเป้าในการทำงาน วางแผนการทำงานให้ดีค่ะ การทำงานจะได้บรรลุเป้าหมายตามที่วางแผนเอาไว้นะคะ เรื่องการเงินได้เงินจากความขยัน ได้เงินจากการทุ่มเททำงานด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นให้ขยันและทำงานด้วยตัวเอง รายรับจะเกิดขึ้นแน่นอน เรื่องความรัก คนรักเป็นที่ปรึกษา คนรักเป็นกำลังใจ คนรักสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องต่างๆ ได้ดี เพราะฉะนั้นใครมีคู่ก็จะเป็นช่วงที่มีความสุขในชีวิตรักนะคะ สุขภาพค่ะจะป่วยใจซะมากกว่าละมั้ง เป็นปัญหาที่สภาพจิตใจ เพราะว่าอะไรคะ บางทีอาจจะมีเรื่องที่ทำให้หน่อย มีเรื่องที่ทำให้ผิดหวัง มีเรื่องที่ไม่ได้อย่างใจแล้วว่าหมดกำลังใจไป เพราะฉะนั้นถ้าใครมีสภาวะหน่อยๆแบบนี้ แก้วก็มักจะให้บอกว่าให้กำลังใจตัวเองนะคะ มงคลเสริมลัคนาราศีค่ะไหว้ขอพรสักการะจากองค์พญานาคราชที่ศรัทธาค่ะ จะเป็นปู่อือลือก็ได้นะคะ ที่ถ้ำนาคาบึงกาฬ จะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชก็ได้ หรือใครอยู่กรุงเทพก็ไปไหว้องค์วิรูปักโขที่วัดเจ้าอามก็ได้ เสริมโชคเสริมลาภในเรื่องการเงินหน่อยค่ะ จะได้เกิดโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ดวงชะตาลัคนาราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ใครเกิดลัคนากรกฎต้องรับฟังเลยนะคะ เรื่องการงาน ครึ่งเดือนแรกงานทับหัวงานทับตัวนะคะ ก็แปลว่างานถมงานทับงานเยอะนั่นเอง เพราะฉะนั้นงานเยอะก็มาพร้อมกับปัญหาค่ะ มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้ไขไปตามขั้นตอนนะคะ เพราะว่าท่ามกลางปัญหาเนี่ยจะพอมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นในการทำงานอยู่บ้างค่ะ เรื่องการเงินพอครึ่งเดือนแรกเมษายนจะเป็นช่วงของการหมุนเวียนเงินได้ดีมากขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าจะมีรายรับมีเงินหาเงินได้นะคะ เพราะฉะนั้นตั้งเป้าเลยค่ะ อยากจะปิดยอดขายอยู่ที่เท่าไหร่ ตั้งเป้าว่าจะทำกำไรจากธุรกิจนี้สินค้านี้เท่าไหร่ ตั้งเป้าหมายเลยค่ะ จะทำให้มีโอกาสได้เงินแล้วก็หาเงินได้นะคะสำหรับเรื่องความรักคุณกับคนรักไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างยุ่งงานแต่พี่แก้วว่าดีนะ เพราะว่าพอต่างคนต่างยุ่งมันก็ไม่มีเรื่องที่จะต้องทำให้ทะเลาะกันไงเพราะต่างคนต่างทำงานเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ เรื่องสุขภาพค่ะ เจ็บป่วยเกี่ยวกับคอนะคะ หลอดลมทางเดินหายใจ อาจจะเป็นไอเจ็บคอ จามภูมิแพ้นะคะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะในช่วงครึ่งเดือนแรก มงคลเสริมลัคนาราศีสำหรับลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่มีปัญหาเกิดขึ้นกับการทำงาน มีอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ต้องให้กำลังใจตัวเอง ที่สำคัญคือต้องทำงานอย่างมีความหวังและมีกำลังใจนะคะ เพราะว่าพี่แก้วบอกไปแล้วว่าถึงจะมีปัญหาเกิดขึ้นท่ามกลางปัญหาจะมีโอกาสดีๆ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจตัวเองค่ะ จะได้มีโอกาสของความสำเร็จ ดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน เริ่มจากเรื่องการงานกันก่อนนะคะ การทำงานจะมีความเปลี่ยนแปลงค่ะ จะมีความไม่แน่นอนนะ เอาแน่เอานอนอะไรเรื่องงานไม่ได้เลย จะมีการตกงาน เปลี่ยนงาน ย้ายงาน เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกเป็นช่วงที่ต้องตั้งสติในการทำงานให้มากนะคะ เรื่องการเงินโอเคแหละ งานมีปัญหาใช่ไหมแต่เรื่องเงินยังพอหาได้ มีเงินได้เงินนะคะ หาเงินเข้ามาได้ มีการงานมีธุรกิจที่ทำก็จะเกิดกำไรในเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ เรื่องความรักนะคะ คนรักมีปัญหา คนรักมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้เกิดความตึงเครียด ทีนี้พอคนรักมีปัญหาเขาก็อาจจะ support คุณหรือสนับสนุนคุณได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้อย่าเพิ่งหวังให้คนรักมาดูแลหรือมาให้อะไร แต่เป็นคุณนะคะที่ต้องไปดูแลไปให้กำลังใจคนรักแล้วก็ใส่ใจดูแลคนรักด้วยในช่วงครึ่งเดือนแรก เรื่องสุขภาพวันที่1ถึง13 ค่ะ ระมัดระวังปัญหาสุขภาพเลย จะเจ็บป่วยไม่สบาย โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับกระดูกหรือว่ากล้ามเนื้อปวดเมื่อยนะคะสะบักต่างๆอย่างเงี้ยนะ ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อต่างๆ มงคลเสริมลัคนาราศีในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ พี่แก้วแนะนำเลย เพราะว่างานก็ไม่มีความแน่นอนใช่ไหมมีความผันผวนในเรื่องความรักเองคนรักก็มีปัญหาเนาะมันเป็นช่วงที่คุณอาจจะไม่ได้มีความสุขในชีวิตมากสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นให้นำน้ำมนต์ที่มีนะคะ ไปดูซิที่บ้านมีน้ำมนต์อะไรบ้างนะคะนำน้ำมนต์ที่มีเนี่ยค่ะ มาผสมน้ำอาบนะคะ จะเป็นอาบตัวก็ได้ล้างหน้าก็ได้นะคะ น้ำมนต์จะเป็นมงคลทำให้พ้นจากทุกโศกและโรคภัยต่างๆค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีกันย์ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนวันที่1ถึง15 ลัคนาราศีกันย์จะเป็นยังไงคะติดตามรับฟังเลย เรื่องการงานตั้งแต่วันที่ 11 เอ้าก่อนจะสงกรานต์นิดเดียวเองนะคะ มีงานต้องทำมากมายเลย ปัญหาก็มีมากมายเช่นเดียวกันอาจจะเกิดความวุ่นวายหรือความไม่ลงตัวบางอย่างในการทำงานได้นะคะ เป็นช่วงที่ลัคนาราศีกันย์อาจจะบริหารจัดการงานต่างๆ ได้ยากสักนิดหนึ่งเรื่องการเงิน งานที่ทำหรือธุรกิจที่ทำเนี่ยนะคะ บางอย่างบางงานทำแล้วได้เงินมาก บางงานทำแล้วได้เงินน้อย แต่อย่าไปคิดอะไรมากค่ะ อะไรที่ได้เงินก็เอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าคิดบวกว่าก็ยังดีที่ได้เงินเข้ามา เรื่องความรักคนโสดค่ะฮอตช่ามากนะคะ คนโสดจะฮอตมากเป็นพิเศษ จะมีคนเข้ามานะคะ อยากจะเข้ามาสานความสัมพันธ์ อยากจะเข้ามาใกล้ชิด แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะไปสานความสัมพันธ์กับใคร หรือว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะไปคบใครนะคะ เพราะว่าจะมีปัญหามากกว่าที่จะมีความสุขค่ะ เรื่องสุขภาพวันที่1ถึง10นะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีเลย โดยเฉพาะเกี่ยวกับคอหลอดลมทางเดินหายใจ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยสะอาดถูกไหมคะ มีฝุ่น PM ด้วยใส่แมสสักหน่อย หรืออากาศอาจจะอยู่ในช่วงที่บางทีร้อนจัดมากๆอย่างเงี้ย บางคนเดินกลางแดดก็ไม่สบายได้นะคะ เพราะฉะนั้นกางร่มใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่แมสนะ จะได้เป็นการรักษาสุขภาพด้วย มงคลเสริมลัคนาราศีในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ พี่แก้วแนะนำให้ไปไหว้ขอพรจากองค์พระแม่ลักษมีค่ะ จะเป็นมงคลทำให้มีความสมหวังเกิดทรัพย์เกิดสุขนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน part ที่1นะลัคนาราศีเมษจนถึงลัคนาราศีกันย์แต่ยังไงก็ตามนะคะ ทุกคนจะต้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่แก้วและ Fastduang ด้วย เพราะว่าคลิปหน้าจะเป็น part ที่ 2 ค่ะ ดวงชะตาครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนเมษายนสำหรับลัคนาราศีตุลจนถึงลัคนาราศีมีนอย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่แก้วและ Fastduang community ของคนชอบดูดวง ดวงเด่นแม่นยำทันใจต้อง Fastduang ค่ะ แล้วเจอกันใน part ที่ 2 นะคะ